นี่แหละ
อ้าว
สามพฤศจินี่แหละ
อ่า
อ่า
เออ
เพราะว่าตอนนี้อั๋นกาฬสินธุ์เดินทางมาถึงแล้วนะครับใครที่เป็น
ครับผม
เอฟ ซี ของอั๋นกาฬสินธุ์นะครับ เป็นแฟนคลับอยากเจอตัวเป็นๆของอั๋นกาฬสินธุ์
ครับ
เดินทางมาที่เต็นท์มังกร
ครับครับผม
อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเท้าอีสานเนี่ยอยากเจออั๋นกาฬสินธุ์ทำไง
อยากเจอมาที่นี่วันนี้ที่ยี่สิบสามครับเต็นท์มังกร
อ่า
อ่ารถมือสองที่อุดรธานีครับ
ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่ที่สุดของอุดรธานี
อ่านี่เดินทางมาถึงแล้ว
นะครับครับ
มามาชมมวยด้วยมาดูอ่านกินข้าวแข่งกับประธานด้วย
ใช่ ใช่
สู้ไหมวันนี้
สู้ครับกินข้าวแข่งกันสู้ครับกับประธานห้าง
เอ อ
อ่า
อ่าครับผมครับ
นี่อันกาฬสินธุ์
ครับอยู่ปากทางบ้านห้องฮี่ครับ
เอา
เอา
อันนี้ตัวจริงตัวปลอมวะนี่
เอาไหนตัวจริงตัวปลอมนี่
ครับเดี๋ยวผมขึ้นโซกอยู่ครับ
อืม เออ
อ๋อขึ้นซกอยู่นะ
คำคมยังเด็ดคือเก่าเลยครับ
มามามาฟังนี่มาฟังนี่
เออ
คำคมเนาะอ่าเดี๋ยวจะให้คำคมสองคนแข่งกันนะครับอั๋นกาฬสินธุ์อ่าอั๋นกาฬสินธุ์เออเจ็บปอตัวปลอมแล้วตัวจริงวะเนี่ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
ตัว
อั๋นกาฬสินธุ์
กับอันแต่ง
ขออันนี้อั๋นกาฬสินธุ์ตัวเป็นๆอันนี้อั๋นกาฬสินธุ์แต่งแล้วกันเนาะ
ครับครับครับ
อันอันแต่ง
เพราะว่าเบิ้งเบิ้งตำรวจแต่งอยู่ครับ
อ่าเบิ้งตำรวจแต่งอ่ะขอคำคมให้พ่อแม่พี่น้องฟังแน่
เอาเอานี่ก็ได้ครับ
อ่าหนึ่งคำคมในอัน
คำคมความรักครับอ่ารักคิดเป็นแค่สมมติรักแท้ต้องเป็นแฟนกันครับ
อ่าต่อไปเต็นท์ด้วยเต็นท์เต็นท์รถรถเต็นท์รถมังกรเป็นยังไงคำคมเต็นท์รถมังกร
อ่ารักเต็นท์รถต้องซื้อเต็นท์มังกรแต่ถ้ารักรถสวยต้องเน้นที่สีรถครับ
เออเยี่ยมได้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  รักรถสวยต้องเน้นที่สีรถอ่าอ่ะอ่ะอ่านแต่ง
เออ
แต่ถ้ารัก พี่ต้องเดี๋ยวพี่พาไปขี้ปั๊มครับ รักพี่ต้องเอ่อต้องใจเอาแต่ถ้าไม่รักพี่ชักว่าวครับ
เออโอ้กูจะโดนหมดเนาะอันนี้ไอ้คำสุดท้ายนี่ไหมโอ้
ฮะ
อาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า
อืม
อ๋อยี่สิบเก้าครับโอ้ผมนึกว่ามันอายุ
สูงเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะสูง
สูงเก้าสิบห้าครับ
สูงเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
อืม
ครับผมครับผม
คนตัวเล็กที่สุดในโลก
ตัวเล็กที่สุดในโลกบ้านที่ไหนเนาะครับเนี่ย
บ้านอยู่พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกอ๋อครับอ๋อครับครับครับอืม
ครับ
สูง
<laughs> ครับ
สูงตัวยางไปได้ยางไปใกล้เทียบเทียบกันนี่ไอ้เทียบเทียบกัน หันไปหันหน้าไปพุ่น <laughs> เห็นไหม
พอดีเลยเว้ย
<laughs> พอดีเลยพอดีเลย
ครับ
เออ
ก็ดีติ้ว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 
ครับครับเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้
อันไออีหลีบ่อันเอ้ยมันมีคลิปอย่างอยู่ใน TikTok อีกอะที่ว่าไอ้ของน้ำผู้หญิงมันอีหลีบ่
ฮะ อ๋อคลิปใน TikTok กับเอ่อของน้ามีเงินบ่แม่นอยู่แม่น
แม่น ไปคือได้เข้าของน้ำผู้หญิงครับ
เอ่อเขา
มันมันพ่อกระเทือนบ่เรื่องเนี่ย
มันมันแบบว่ามันก็มัน
ดึกแล้ว
มันจะเป็นช่วงกลางใดล่ะแบบว่ามันเข้าห้องน้ำยิงแล้วมันมันบ่มีมันหม่องเข้าแม่น เออจักสิว่าจั่งใดล่ะ
ห้องน้ำผู้ชายบ่มี
มันมันมันด่วนมันด่วนอีหลีนะก็เลยเข้าห้องน้ำยิง
อ๋อห้องน้ำผู้ชายมันปิด
ก็สิแม่นบางเที่ยมันเต็ม
มันเต็มห้องน้ำเต็มก็เลย
เออ เออบางเที่ยก็บ่เต็มแต่ว่าเขาซื่อนี่แหละ
เขามันบ่มีคนมันมาก็เลยเขา
แม่น
ก็เลยเขาโอ้อาบน้ำบ่
เขาไปตรวจไทยปวดฉี่ซื้อฉี่ซื้อเออ
ปวดขี้สิเอาเอามาไหมมาบอก
นี่
เอาบอกเพื่อน
กาฬสินธุ์มาถึงแล้วเอามาดู
เอาบอกบอกน้องยังไงวะเออนี่
ฮะ
เอาคิดฮอดป่ะนี่
คิดฮอดตัวจำได้อยู่
ว้า
เออคิดฮอดตัวเนาะ
โอ้อากาศร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ เออครับครับ
อยากกินชาเขียวแหม
เออครับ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 
อยากกินชาเขียวแหม ให้เลี้ยงได้บ่
เออ โอ้ยหน่อยจักสิวางเด้นะตอนตัวเพิ่งเลี้ยงตัวตัวมักเข้าไหมเออตัวต้องเลี้ยง
เอาบ่แม่นต้องให้ผู้บ่าวเลี้ยงตัวเนาะสิผู้สาวเลี้ยงจังได๋
ว้ายมาเข้าต้องเลี้ยงตัวเนาะอ่าเนาะ
อุตส่าห์ตามมาเชียร์ฮอดพี่ฮ้อนก็ฮ้อนน้ำก็บ่ได้กินนี่
เออ
เลี้ยงลูกชิ้น
เออ
นี่ลูกชิ้นก็มีนี่
เออจักอยู่โอ้ยเนาะ
เลี้ยงเลี้ยง
สิวางเด้เนาะ
เลี้ยงเราจักหน่อยนะ
โอ้ยนะ
เลี้ยงจากเครื่องไม้ก็ได้
โอ้ยเห็นบ่
เอามาตั้งไกลเด้นี่
เออ
มาเชียร์นี่มาเชียร์ ถ่ายเชียร์ติดขางเวทีเลย
อืม
เอาเอาคำคมให้เราเนี่ยเอา
อืม อืม
เดี๋ยวความกินฮอดคำคมกินฮอด
เป็นความคิดหอนวะ
อืม
โอ้ ความคิดถึงเป็นความรัก แต่ความ เป็นแฟนต้องแต่งงานโอเค
มันเป็นอย่างกับแต่งงานผมอยากรู้เป็นอย่างเจ้าต้องมีคำว่าแต่งงานพออย่าง
อ๋อกับ อ๋อกับแต่งงานตัว
จะเอางานศพงานบวชได้บ่
โอ้ยมันก็ได้เมื่อตอนนะ
เอาลองงานเอาคำคมงานศพดิ
รักการศพ
เออ
ต้องเผาอย่างเดียว
โอ้
โอ้ยเราก็จะเอาแล้ว อ๋อสวัสดีนะครับ
อืมอ่านี่พี่หลังพระนครนะ
ครับผม ที่หลังอ่าครับผมเข้าใจครับผมโอเคครับผม
อืม อืม เอ้
<laughs> ยินดีที่รู้จักครับ ครับยินดีครับ ครับครับครับ
อืม ไปไปหันมาเดี๋ยวเฮียพาเดินเข้าไปแต่ละคนอ่าเดินมาเลยมาผู้สาวคนไหนบอกเลย น่ะ
อืม
อ้าวนายอันกาฬสินธุ์อ้าวสวัสดีนี่นี่นี่ทีมงานหยักใหญ่นะนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันกาฬสินธุ์นะนี่อันกาฬสินธุ์นะ
สวัสดีครับ ครับผม
อ่ะไปหาผู้สาวดีกว่าไปวะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมึงหลบไปกูจะพานายอันเดินไปหา หอยจูบขาหอยจูบน้องหอยจูบขา ผู้สาวผู้สาวมากวะมากวะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้สาวผู้สาว น้องหอยจูบขา
ครับ
เนี่ยพี่อั๋นมาหาแล้วเนี่ย
กินตำป่าด้วยกันไหมคะ
กินตำป่าไหมกินตำป่าด้วยกันไหม
โอ้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนไอ้อั๋นนั่งนั่งนั่งไอ้อั๋นนั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน เอานั่ง
นั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง
มาถือให้มากล้องเอามาเออเดี๋ยวถ่ายให้นะ
ใหญ่กูอดบ่ได้เด้อ
โอ๊ตไผ่วะ
ใหญ่กูอดบ่ได้เด้อ
โอ๊ตไผ่วะโอ๊ตไผ่วะ โอ๊ตไผ่วะโอ๊ตโอ๊ตไผ่วะ เออเฮ้ยเขิน
ครับตอนนี้ก็ หลังจากที่เฮฮาไปแล้วเดี๋ยวไปดูเวทีชกมวยเขานะแต่ว่าผมไม่ได้ชกนะครับ ก็จะมีการกินอาหารแข่งกับประธานห้างอยู่นะครับช่วงค่ำๆนะครับ วันนี้อาจจะกลับบ้านทุ่มสองทุ่มประมาณนี้นะครับ ได้ได้ครับ
มาได้กาฬสินธุ์เลยบ่ครับนี่
นี่ แม่นครับผม
อืม
ไดมอนด์กับเสือ
ผมได้
ครับผมครับ
โลก
เดี๋ยวจังขอเราถ่ายรูปก่อน
ครับผม
ไปจับ
ที่นี่คือ
รอจับคู่นี้นะครับคู่ต่อไปนะครับ
เต็นท์มังกรครับของเฮียเล่ครับจังหวัดอุดรธานีครับ
แต่งตัวใส่นวมไว้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs> เฮ็ดงานนี่นี่บ่น้อง
เดี๋ยวเราจะจับคู่นี้ชกเสร็จนะ
แม่นครับ
อ๋อครับครับครับเออ
ครับ
เฮ็ดได้เขาปีที่สองแล้วครับ
โอ้บอกครับอ๋อ
ขออนุญาตนะครับเด้อ
ครับครับ
ถ่ายรูปกันเสียกันเสีย
อืม
ถ่ายรูปข้างหลัง
ครับผมอ่า
มึงผมมึงทุกคลิปหรอไปใน YouTube น่ะ
อ๋อครับขอบคุณหลายครับ
หนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสาม
อ่า
ครับขอบคุณครับ
เอาไว้เราไว้ครูเลยครับคู่นี้ทดสองพักสองสามยกนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ เออเนี่ยเต็นท์มังกรรถหรูจังหวัดอุดรธานีนะครับใครที่จะซื้อรถ มือสองก็เอามาซื้อได้ดาวแค่เจ็ดบาทว่างั้นนะ
เริ่มครับพี่เอกครับคู่นี้
พื้นที่รอบๆนี่ก็ ถือได้ว่ากว้างอยู่นะครับเออ มีการจัดมวยครับวันนี้
ครับถ่ายครับถ่ายวิดีโอได้นะครับไม่ให้ไลฟ์สดนะครับ เออ ไหว้ครูอย่างสวยงามครับแบงค์เลสเตอร์นะครับ นี่ฝ่ายน้ำเงินก็ไม่น้อยหน้าครับโอโมสิทธิ์
ฮะแล้วเออเออ ฮะ
ตั้ม
บ่เออ
หำตรง วันนี้เราได้รับการสนับสนุนวงการมวยจากเป็นมังกรนะครับ รถมือสองชั้นดีนะครับ จัดรายการดีให้แฟนหมัดแฟนมวยได้ชมกัน นี่ก็เป็นคู่ที่สองครับเป็นคู่ ฝ่ายแดงแบงค์ครับฝ่ายน้ำเงินอมโอ คู่ปู่มหามุนีกับบอบดำทำหวานนะครับเตรียมตัวให้พร้อมรอรับกระจับจากคู่นี้ชกเสร็จนะครับ เสื้อเสื้อทำไมไม่ถอดเลี้ยง ถอดเสื้อกัน
ใกล้สนามใต้ไก่เป็นชัด
อ่ะ ยกที่หนึ่งครับ สองพักสองครับสามยกทำได้ทำเลยครับอ่าเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาเลยครับโอโมอ่าได้รูปร่างที่ใหญ่กว่าอ่า แทงก็มีแข้งอ่า เสียหลักลื่นนะครับไม่เป็นไรเสียหลักเออ เดินหน้าเข้าหาเลยครับ แบงค์ทีบเออ แบงค์เตะ โอโมต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา ออกได้จะมันแล้วครับคู่นี้ คุณก็ได้เปรียบได้เสีย อ่าเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาครับอมโอว่าไงครับแบงค์ แลกหมัดกันครับ <laughs> เอา ยังเดินหน้าเข้าหาอยู่ครับอมโอ แบงค์ก็ปักหลักครับว่าวางแข้ง <laughs> เตะขวาต่อยขวาเลือดไป โอ้โหแข้งขวาครับ ตามด้วยหมัดขวาครับของน้องแบงค์เออ มีแข้งขวามีหมัดขวาเป็นอาวุธครับแบงค์อ่าโอโมว่าไงครับอ่าเข้ามาเข้ามาบอกว่าแบงค์ไม่เท่าไหร่นี่หว่า <laughs> หมดยกที่หนึ่งครับอ่า สนุกไหมครับคู่แฟนมวย <laughs> นี่ขนาดคู่พิเศษของเราแล้วเนี่ย รุ่นเฮฟวีเวทครับรุ่นนี้ไม่ต้องชั่งน้ำหนัก <laughs>
ครับครับครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
คู่ต่อไปก็ให้พร้อมเลยนะครับ เออปู่มหามุนีกับปอบดำทำไหวนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม
ลงครับลง <laughs> เราเคยดูเหรอ
จากนั้นก็จะเป็นไดมอนด์นะครับไดมอนด์กับเสือเมฆ
ไม่ชกไม่ชก ผมมี
ติดตามด้วยพ่อเยี่ยมนะครับกับอ้ายใหม่นะครับเตรียมตัวให้พร้อม
ข้าว ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้วันนี้เยอะมากเลยครับคู่มวย สว่างแน่ครับคืนนี้
ลงช่องไว้ ลงช่อง YouTube บ่
ครับ
อ่าพี่เลี้ยงอนุญาตให้ฝ่ายละสิบเลย
อยู่บ้านไหมอยู่บ้านบ่ครับ
อยู่ครับ
ว่าจะเข้าไปเรียนน้ำไหม
อยู่อยู่
นวดสองคนคงจะไม่ไหวครับมาเพราะรูปร่างใหญ่ อ่าต่อไปยกที่สองพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง หมดเวลาเยี่ยมแล้วครับลงเลยครับพี่เลี้ยง
อะไรนำเนี่ยครับ
ครับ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 
ฝ่ายแดงแบงค์ครับฝ่ายน้ำเงินอมโอ อ่า เดินหน้าเข้าหาเหมือนเดิมครับอมโออ่าขวาเจอขวาครับแข้งขวาง้างขวามาสองทีต่อยมาขวาอีกทีนึงว่าไงอมโออมโอต่อยซ้ายอ่า
ว่า
ต่อยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายเดินขวาขึ้นนะล็อกตีอ่ะ ตีอ่ะ อ่า
ออกปากแล้ว <laughs> หอแล้ว
เป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาครับวางแข้งขวาต่อยขวาครับสำหรับแบงค์อ่า อมโอว่าไงอมโอ อ่า อ่าเตะขวาปล่อยวืดอ่า ดึงตัวหลบได้ครับสำหรับอมโอ อ่า มีหมัดซ้ายกระแทกไปครับสำหรับอมโอ แบงค์วางแข้งขวาเข้าไป ถีบแล้วตีเข่าซ้ายทีนึงครับแบงค์ตีเข่าขวาอ่า อ่าแบงค์เตะขวา ถีบขวาอีกทีนึงครับแบงค์ เริ่มหายใจไม่ทั่วท้องแล้ว อ่าอ่าอ่า มาหมดยกที่สองครับอ่าพี่เลี้ยงเร็ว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 อ่าเหลืออีกหนึ่งยกพี่เลี้ยง
ยิ้มหน่อยชูนิ้วโป้งหน่อยเยี่ยม
อ่าวันนี้มีสาวๆพริตตี้อ่า
บัวบัวครับ ครับแมน
มาโชว์ป้ายด้วยนะครับวันนี้ อ่า วันนี้ได้ดูมวยแล้วได้ดูสาวสวยด้วยนะครับ ของดีๆอย่างนี้ต้องเป็นมังกรแล้วครับรถมือสองใครที่ยังไม่มีรถก็ปรึกษาได้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับ รถยนต์คุณภาพนะครับ เป็นมังกรใหญ่ที่สุดในเมืองอุดรแล้วนะครับ ต่อไปเป็นยกที่สามนะครับมาดูสาวๆโชว์ป้ายหน่อยครับยกที่สามครับ นี่ สวยไหมพี่น้องสวยไหม อ่า
โอ้ยตาเนี่ยโอ้โห นี่สายตา
อ่าพี่เลี้ยงลงครับยกที่สามยกสุดท้าย
ผ่านไหม ผ่านไหมแบบนั้นผ่านไหม
เสียงข้างล่างบอกว่าการยัดตกการยัดตกว่าท่านเออว่าตกเพียงไหนมันเมื่อยมันยกมาขึ้น ยกที่สามยกสุดท้ายครับเดินเข้าไปเจอแบงค์เตะขวาไปขวาไปซ้าย โอ้โหโมโหครับโมโหโมโหต่อยซ้ายต่อยขวาไม่โดนครับ วางแข้งขวาต่อยซ้ายเอ้าเสียหลักลงไปไม่เป็นไรครับเสียหลักเสียหลัก เออ ยังมีแรงอยู่ครับสำหรับแบงค์ โอ้โหเลยนะครับวางแข้งขวาทีนึงไปที่หน้าขา ง้างหมัดง้างหมัดเตะขวาเตะขวาต่อยขวาต่อยซ้ายเอ้า ยังยังใครบอกว่าหมดยังไม่หมด <laughs> ยกสุดท้ายแล้วทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลย อ่า ยังมีแรงอยู่ครับโอโมโอโมว่างว่างอ่าโดนถีบสกัดแก้ตัวอีกทีหนึ่งต่อยซ้าย <laughs> หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย อ่าขอเสียงตบมือให้นักมวยนะครับ รูปร่างไม่เป็นอุปสรรคครับ ฝ่ายแดงครับแบงค์ วิกเตอร์ได้รับการชูมือใส่แล้วครับเออ ถอดกระจับเลยนะครับพี่เลี้ยงอ่านักมวยเราคู่ต่อไปจะรอใส่อยู่นะครับอ่าถอดกระจับเลยนะครับ ปู่มหามุนีครับกับ ปอบดำคำหวายนะครับ มานั่งรอมาเอากระจับตรงนี้เลยครับเออ จากนั้นก็จะเป็น ไดมอนด์กับเสือเมฆนะครับเตรียมตัวให้พร้อม พ่อเยี่ยมกับอ้ายใหม่นะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมเหมือนกันนะครับ
ที่แรกเขามาทอดให้ต่อนะ
เอาครับช่วงนี้ก็จะมาแข่งกินแล้วปิดท้ายเพราะว่า เฮียเล่ได้จ้างผมมาแล้วก็ต้องทำนะครับวันนี้ ไม่ชกมวยแล้วแข่งกินอย่างเดียว นะบริเวณนี้แหละครับ เต็นท์มังกร ขายรถมือสอง ครับในจังหวัดอุดรธานีครับเออ ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
มาแล้วมาแล้ว ครับผม อยู่กับ นักชก
ครับประธานห้าง
ว่าผม
<laughs> อันนี้ขอโทษได้นะพี่เด้อว่ากินแข่งดอกเนาะ
ครับกินแข่งเอานะครับ
ครับเพราะว่าครับผมวัฒนด้านชกปะเนี่ย
โอเคครับเตรียมกระเพาะมาแล้วหิวเข้าเลยเนี่ย
ครับผม <laughs> ครับโอ้ครับผม
นี่ เรากินอยู่ที่ร้านยศพินโยนะครับหน้าเต็นท์มังกร
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเตรียมก่อน
ครับผมครับ
พอแข่งกินกันเดี๋ยวแข่งกินแต่ป้องกันว่าใครจะเลือกชนะอ่าเดี๋ยวกติกา
เอาออกได้แล้วเนาะเอาออกได้แล้วเนาะ
นี่ครับมันจะมีถ้วยหนึ่งเค็มใช่ไหม
ครับจำได้ครับ
ตะเกียบอ๋อเนี่ยตะเกียบ อันนี้คือเท่ากันเลยนะผม ก็เอานี้ออกเลยแล้วก็อย่างนี้เลยใช่ไหมใช่ไหมอ่าก็คือว่าเดี๋ยวโป้งกันเอากติกาโป้งกันก็เลือก จับให้หมดหมดต้องหมดนะใช่ไหม ไม่หมดแล้วก็ต้องแบ่งอีกมันอยากเยอะเกิน ผมยังครับเอาครึ่งหนึ่งแบ่งใส่จานเนี่ยเอาเอาเอาจานนี้จานนี้ เจ้าลูกเกียร์พอบอกเจ้าลูกเกียร์พอบอก ประมาณนี้เนาะมีน้ำให้แค่ขวดเดียวพอ เอาขวดเดียวพอเลย
ใครใครใคร
ปิดโลก
ได้กินน้ำ
ปิดโลกกัน
กินเข่ามาแล้ว
เฮ้ยหยุด
กินเข่ามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้เฮียชี้แจงหน่อยเงินรางวัลเท่าไหร่นะ
อ่ะหนึ่งหมื่นสี่ อ่าถ้าถ้าถ้าแพ้ไม่ได้สักบาท
นะ
อ่า
ชนะ
เออชนะเขาได้หมื่นสี่
วันนี้ ระหว่างนายอันกับประธานห้างครับผม
ถ้าแพ้ตำรวจจับตำรวจแต่งจับ
ตำรวจมาด้วยนะครับ
กับขังไว้ในห้องเลย ไม่ให้ไปไปฟุ้งใส่ใครแน่
ระวังมันฟุ้งนะ
ระวังมันฟุ้งนะ
ระวังฟุ้งนะพี่นะ
นี่คู่เอกของรายการมาแล้วไม่ใช่เป็นการชกมวยแต่เป็นการอะไร แข่งกิน
ครับแข่งกิน
ครับจังหวะนี้
เอาแข่งกินดีกว่า
ตำปลาครับตำปลา
โอเค อันนี้ออกเลยนี่เอออ่ะกติกา
กินเร็ว กินเบิร์ดก่อนเบิร์ดก่อน
ต้องให้หมดเลยใช่ไหม
ตำรวจตำรวจแต่งครับผม ตำรวจแต่งก็มีครับ
ตะเกียบมา
ตะเกียบแต่ห้ามห้ามจับจานนะ ตะเกียบห้ามจับจานใช้ตะเกียบได้อย่างเดียว
ใช้ตะเกียบอย่างเดียวนะ
ตะเกียบอันเดียวด้วย
แล้วแต่ว่าคือใครแพ้
ตะเกียบอันเดียว
ตะเกียบอันเดียวด้วย
ใครแพ้
จะจิ้มก็ได้จะจิ้มหรือจะตักเองก็ได้คนละอัน
ใครแพ้ใครชนะไม่เกี่ยว
มา
แล้วนั่นตำรวจมารับตัวแล้วไป โอ้ยังยังไม่ใครแพ้ใครชนะฟังกติกาก่อนเฮีย
ไม่ไม่พร้อมจะพูดกติกาใหม่ให้เริ่มต้นไง
กติกามีอยู่ว่า
พร้อมนะกติกามีว่าหนึ่ง
หนังตำรวจแต่งฉายแล้วนะครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
นะครับ
ไปดูหนังกันเยอะๆนะครับอ่ะโอเคครับ
กติกาแบบนี้ต้องดูหนัง
ดูหนัง
กติกาว่า
สาระ
ตะเกียบอันเดียว กินต้องหมดทุกอย่างนะพริกก็ต้องหมดอันนี้ก็ต้องหมดใครหมดก่อน ชนะถ้าอันแพ้ไม่ได้เงินหมื่นสี่ชนะเขาได้เงินหมื่นสี่กลับบ้าน
โอ้โห
เอาเงินรางวัลหมื่นสี่มีน้ำให้อันเดียว
ผมไม่กล้าชนะหรอก พูดซะไม่กล้าชนะเลยเนาะ
เออเดี๋ยวมีโบนัสให้ให้ให้ไปแล้วผมให้ให้ไปแล้วเดี๋ยวถ้าชนะมีโบนัสให้
โอเค
ถ้าชนะมีโบนัสให้โอเคพร้อมยัง โป้งกันก่อนเลือกเลือกจาน
เลือกจาน
อ่าโป้งกันโอ้ส้มโป้งเป็นไหม
ส้มส้มให้เขาข่มกันก่อน
เออเนี่ยเลือกเอาไหน
เลือกเลยอาจารย์ไหน
อ่า
เออ
คุณคิดว่าจะชนะไหมวันนี้คุณอัน
มั่นใจลองดู
ลองดูมันใจจักเปอร์เซ็นต์
ประมาณสัก เก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยทำไมดูถูกประธานครับแค่ให้ประธานห้าเปอร์เซ็นต์เองว่ะ
พูดแล้วจะหาว่าคุย
อ่า
แต่จริง ๆ แล้วผมถนัดถาดหลุมนะ
ถาดหลุม โอ้อาจจะชินเป็นถาดหลุม
ชินเป็นถาดหลุม
โอ้ไม่มีให้ไม่มีให้อันนี้กินจานธรรมดา
ไม่มีจับเวลา
ขอคำคมก่อนกิน
อ่าคำคมก่อนแข่ง
ย้ายพลาด
จัดไป
คำคมความรักก็กันนะ รักคิดเป็นแค่สมมติรักแท้แต่งงานครับ
เอาแน่อ่อนไม่รู้
ไม่ค่อยได้คิดใหม่ช่วงนี้
อ่อนไม่อ่อนไม่รู้กินเอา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 คำคมส้มตำแข่งกินส้มตำ
อ่า
คำคมแข่งกินส้มตำ
ส้มตำยังมี ยังมีอะไร
กินส้มตำต้องอร่อยถ้ากินชนะต้องได้รับรางวัลนะ
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้มีย้ำด้วย
อ่า
เอาพร้อมนะ
เดี๋ยวผมผมก็มีคำคม
เอาคำคมเอา
ถ้าอยากฟังเพลงต้องมาช่องประธาน
เออ
ถ้าอยากกินโรงทานไปหาร
เชือดเฉือนกันน่าดูครับห้ามจับจานใช่ไหมครับ
ห้ามจับจานนะใช้มือได้สองมือก็ได้ให้ตะเกียบอันเดียว
อ่า
จานห้ามห้ามต้องอยู่กับที่เอาเท่ากันยัง อ่าโอเคอ่าเท่ากันแล้วพร้อมยังไม่จับเวลาใครหมดก่อนชนะ ฮะไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้นี่หาวิธีกินเออหาวิธีกินให้ได้ให้หมด
อ่า
พร้อมยังครับ เออไม่ใช้ไม่ไม่ใช้ส้อมก็ได้ใช้ปากเล็กเลียเลยก็ได้
มาคราวนี้ใครจะเดิมพันผมรับ
อ่า
มาผมแทงอันกาฬสินธุ์
เอาผมเอาผมแทงทีมประธานก็ได้
ผมแทงฝั่งนี้เอา
มา
เอาอยู่ฝั่งโน้นอ่า คนนี้เขาถนัดเรื่องตำมะคุงแล้ว
มีใครอีกไหมมีใครจะแทงอันอีกไหมเท่าไหร่บอกราคามาเลย อ่ะ เอาใครใครจะรับห้าร้อยผมเรียกประธานห้าร้อยใครจะรับใครจะลองอัน
การพนันไม่ดีตำรวจแต่งไม่สนับสนุน ไม่ไม่เอาครับไม่เอาพูดเล่นอะไรอะไรโกงหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ไม่ได้โกงปรับมุมกล้องโอเค เพิ่นเป็นภูมิกับเองเด้
เสียเลยครับให้สัญญาณเลย
ให้สัญญาณครับ
พร้อมยัง น้ำให้ขวดเดียวนะ หนึ่ง สองสามเอา
เอาเร็วๆหมื่นสี่
เร็ว
หมื่นสี่
เก่งอีหลีบาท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 
โอ้จะเห็นเงี้ยเห็นเงี้ย
ห้ามเหียนะห้ามเหีย
เดี๋ยวอีก
อ่าถ้าถ้า
ดูดเลยดูดดูดดูดมุดเอาปากดูดเลย
เออ
อ้าอ้าปากกว้างๆแล้ว
เจองานยากนะประธานเจอของของอันกาฬสินธุ์ไปแล้ว
โอ้ยประธานแล้วอีกแล้วอีก โอ้ยเป็นแต่เสียบ
งานยากนะครับ
โอ้ เอาผูกเอา
เสียบเนาะ
เอา
ระวังมันฟงระวังมันฟง
เอาเอาไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
กินดีๆกินดีๆเอออย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
ประธานบี้ขึ้นมา
เอาแล้วประธานเอาประธานนำแล้ว
เอาแล้ว
ประธานนำแล้วประธานนำแล้ว
แพ้ไม่ได้สักบาทนะครับเออแพ้ไม่ได้สักบาทเด้อ เอา
ผู้ชนะจะได้กินน้ำ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง
เอาละครับ
เอาอย่าเสียว
เอา
เอาใกล้แล้วเฮ้ยประธานสู้สู้ประธานสู้สู้ประธานสู้สู้ประธานสู้
เร็วเร็วเร็วดูดดูดดูดเลียเลียเลีย
เลียอันนี้
เลียเลีย
เอาละครับ
สู้สู้ดูด
ศักดิ์ศรีนะศักดิ์ศรีนะ
ดูดดูด
ศักดิ์ศรีนะ
ดูดแม่ลูกพี่
โอ้ยยังมีแล้วอันกาฬสินธุ์ยังยังมีแล้วเออเออแล้ว
แล้ว สวยสวยอีกนิดนึง น้ำน้ำต้องหมดด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่หมดน้ำน้ำคือกินก็ได้ไม่กินก็ได้
เอากินกินกินให้หมด
โอ้โห
เอาเอา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอา
นิดเดียวนิดเดียว
เอาเอาเหลือมาคมเหลือกระถินกระถินนิดนึง
เอา เอาเหลือให้ให้เหลือสักประมาณสองเปอร์เซ็นต์จะได้
อ่าสองเปอร์เซ็นต์อีกนิดนึง
เอาอีกนิดเดียวอีกสองคำสองคำหนึ่ง
เอาแล้ว โอ้ย
สอง
เรื่องกินเนี่ยสุดจริงๆครับ
จะหมดแล้วแล้ว
โอ้นี่เมื่อย หายใจหน่อยหายใจหายใจหน่อยก็ได้
เดียวนิดเดียว
เอาเอาเอาหมดยังเอา
นำสามช่วงนิดเดียว
เอา
เอาเอาเร็ว
นิดนึงเซ็นมาปุ้นอีกเซ็นสามเซ็น
เอาหู
อีกเซ็นนึงอีกเซ็นนึงเอาขอขอเออ เรื่องกินไม่ยอมใคร
โอ้โห ท้าทั่วประเทศเลย
อ่ะกติกาต่อไปนะครับกติกาต่อไปชกมวยนะครับต่อนะครับ ใครชนะถึงได้รับรางวัล อ่า
อ้าวเอออันก็ตีน ได้รับรางวัลเลยนะชนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เอา
ไม่ตีมวยก่อนเหรอไม่ไม่ตีนะไม่ตี
ท่านแพ้ได้ไงวะ
ไอยศมันใส่เปลือก
โอ้นี่
ผมเชียร์ท่านอยู่นะ
อย่ามากินร้านยศพินโยนะครับ
ไอ้ต้องขอโทษอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทางเราคำนวณผิดพลาด มันมันหมื่นสี่มันไม่พอจ่ายเพราะว่าต้องจ่ายนักมวยหลายคนมันเหลือแค่พันสี่ ได้ไหมครับ
ได้ไหมพันสี่ได้ไหม
พันสี่ได้ไหมพันสี่
อ่ะสองพันเอา สองพัน สองพันได้ไหมครับ ไม่ได้ อ่ะสามพันอ่ะสามพันมันมันค่าใช้จ่ายเยอะงานนี้ ยูทูบเบอร์มาเยอะสามพัน
ไม่ครับ
ยืนยันจะเอายอดเดิม
แล้วถ้าให้เงินไปจะดูหนังตำรวจแต่งไหม
ดูครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย
ต้องถ่ายให้เบิ่งเด้อ
อย่าไปถ่ายในโรงหนังนะ
เดี๋ยวเขาจับไปนะ
เอามา
อ้าวใครชนะใครชนะใครชนะ
อันกาฬสินธุ์ชนะ
โอ้ยประธานห้าง
โอ้ยไปเจอกับฉายาไอ้สายตำป่าเนาะ
ไอ้สายตำป่า
ตำป่ากับเป็นมันเร็วเอา
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
หมื่นสี่แต่มัดจำไปแล้วเท่าไหร่
สามพัน
สามพันเหลืออีกหมื่นเอ็ดใช่ไหมอ่ะหนึ่ง
อ่านะ
สอง
สองนี่ค่า
กำเงินไว้เหรอวะ
ค่าคนเชียร์
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครบไหม เอ้ยเอาสวัสดีดิขอบคุณด้วยดิ
โอ้ได้เงินง่ายเนาะ
ตัวประธานห้างเหรอครับ
อ่ะ
ตัวประธานห้างเหรอครับ
แพ้ไม่ได้สักบาท
แพ้ไม่ได้หรอ
เอาคำคมหน่อยคำคมหน่อยเอาคำคมดีใจคำคมดีใจ
ดีใจหน่อย
คำคมไม่ตำรวจแต่งตำรวจแต่ง
อ่าตำรวจแต่งก็ได้
รักดูหนังต้องตำรวจแต่งแต่ถ้ารักเข้าโรงภาพยนตร์ต้องอุดหนุน
เออ
อย่างของมึงวะ
เอาสุดยอด
โอ้ ไม่เอาไม่ โคตรเท่เลยวะอ่าโอเคโอ้โหกล่องจะกล่องมาเนี่ย อันชนะนะครับ ประธานห้างก็ไม่เป็นไรเนาะสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวสู้อันไม่ได้จริง เผ็ดแห้ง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  ลูกพี่กูแพ้
ครับผม
ขอคำคมนะครับ
ขอคำคมรักจริงต้องหวังแต่งรัก แฟนต้องหวังมีลูก ครับผมครับครับขอบคุณครับครับผม
เดี๋ยวน้องน้องทายน้ำแน่น้องทายน้ำแน่
อ่าพี่เอ้ยจำได้เยอะ
โจ้เด้
โจ้พี่โจ้เนี่ยคือจะมาไก่
น้องโจ้น้องโจ้
ครับน้องโจ้คือจะมาไก่กับน้องเมื่อเนี่ย
เอ้ยกลับมาเล่นน้ำเจ้าเลยล่ะ
ยังบ่
เออ
โอ้
ขอขอขออนุญาตถ่าย
อ้าวคุณครูตัวนี้คุณครูกล้วย
ฮะ ครับผมขออะไรขออะไร
อ่ะ หนูขอคำคมแบบจีบสาวหน่อย
โอเคอ๋อ
คำคมจีบสาวมาเถอะ
รักจริง ต้องหวังมีแฟนแต่ถ้ารัก มีลูก ต้องหวังแต่งงาน
โอ้ โคตรเอาเลยพี่สุดยอดสุดยอด
ครับผม ครับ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 
ต้องวางแต่งงานนะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ครับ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 
สุดยอดต้องแต่งงานนะ